สวัสดีท่านนักลงทุนทุกๆท่านครับ มาดูทิศทาง Forex สัปดาห์หน้ากันนะครับ อี ยู เอส ดี นะครับ กำลังจะจบคลื่นปรับฐานแบบ เอ บี ซี นะครับ Time Frame ระยะเดือนนะครับ ยังถือว่ายังอยู่ในคลื่น สี่ มีโอกาสที่จะทำ High เดิม นะครับ ตอนนี้ Stochastic ต่ำนะครับ หมายความว่าอาจมีข้อจำกัดในการลงนะครับ เราไปดู Time Frame ระยะเดือน ระยะ week นะครับ จะเห็นว่ามีสัญญาณซื้อเข้ามานะครับ ราคาที่ New Low ลงมานั้น แม็ก ได้ทำการยกตัว นะครับ แล้วก็ Stochastic ต่ำ ถ้าเกิดเราวัดแบบ Fibonacci Retrace ดูนะครับ จะเห็นราคา หนึ่งจุดสองหนึ่งเจ็ดเก้า ที่ Fibo เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแนวรับ ดังนั้น สถานะตอนนี้มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปนะครับ เทรนหลักถ้าเกิดเรารู้ว่า rebound ขึ้นไปเนี่ย เราก็ต้องหาจังหวะเข้าซื้อนะครับ เป้าหมายการ rebound นะครับ อาจจะมาถึงเส้นกลาง Bollinger Band ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ Time Frame ใน หนึ่ง ชั่วโมง ยังเป็นคลื่น สาม ย่อย ของคลื่น หนึ่ง ที่จะวิ่งขึ้นไป นะครับ เป้าหมายก็ เจ็ดสิบหกจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสองสองหกหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสองสองเจ็ดแปด ดังนั้นเราควรจะหาจังหวะซื้อเมื่อ Stochastic ต่ำ นะครับ แนวรับนะครับ หนึ่งจุดสองสองหนึ่งสี่ นะครับ ที่เส้นกลาง Bollinger Band ตรงนี้ ถ้าเกิดวันจันทร์กระโดด gap ขึ้นไปก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงคลื่นสาม gap คลื่นสามนั้น ขึ้นมาเท่าไหร่ก็จะไปต่อเท่านั้น หมายความว่า ราคาที่วิ่งขึ้นมา หนึ่งจุดสองหนึ่งหกเจ็ด นะครับ ถึง หนึ่งจุดสองสองสี่หก ประมาณ แปดสิบ จุดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเปิดกระโดด gap ขึ้นไป นะครับ ก็บวกไปอีก แปดสิบ จุดนั่นเอง ถ้าเกิดไม่เปิด gap แล้วลงมาให้ซื้อก็หาจังหวะเข้าซื้อนะครับ ไปดูภาพใน Time Frame สิบห้า นาที อยู่ในช่วงของคลื่น สี่ วิ่งไปทำคลื่น ห้า ถ้าเกิดตอนนี้ Stochastic สูงนะครับ เราก็รอเมื่อ Stochastic ลงมาต่ำ ราคารับซื้อก็ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ หรือว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิด gap ขึ้นไป เป็นคลื่น ห้า ย่อยนะครับ เราก็อาจหาเป้าหมายการขึ้น นะครับ แถวแถว หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดสองสองเจ็ดหก ตรงนั้นพอครบห้าคลื่นแล้วเนี่ย มันอาจจะลงมาพักตัวเป็น เอ บี ซี นะครับ แล้วก็มาปิดตรงฐานเดิมคลื่นสี่ นะครับ อ่า แล้วก็อาจจะขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับ นี่คือ pattern ที่น่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า แต่ถ้าเกิดยังไม่เปิด gap ไปทำคลื่นห้า ก็อาจจะมีลงมาให้ซื้อที่แนวรับด้านล่างก่อนนะครับ สรุปทิศทาง อี ยู ยู เอส ดี เป็นขาขึ้นนะครับ เราหาจังหวะซื้อเมื่อ stochastic ต่ำนะครับ เช่นกันใน Time Frame ห้า นาทีก็จะเห็นว่าเป็นคลื่นสี่ปรับฐานซึ่งใช้เวลานานนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดวิ่งไปชนราคาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นคลื่นห้า ก็ย่อมมีโอกาสพักตัวลงมาเป็น เอ บี ซี แต่ถ้าเกิดลงมาด้านล่างก่อนที่จะวิ่งขึ้นไป เราก็หาจังหวะซื้อนะครับ ไม่ควรเล่น short ในการสวนเทรน ถ้าเกิด short ก็ก็ต้อง short สั้นๆนะครับ ไปดูคู่ต่อไป ยู เอส ดี Japan นะครับ ทิศทางหลักตอนนี้ยังเป็นทิศทางขาลงนะครับ เพื่อจะลงมาทดสอบ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ดังนั้นทิศทางหลักเป็นขาลงก็อาจจะต้องหาจังหวะ short หรือเปิดออเดอร์ขายเมื่อ stochastic สูงนะครับ แนวรับหลักจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ Time Frame ระยะ Day นั้นมีการทดสอบ Fibo ห้าสิบ อยู่ ดังนั้นตรงเนี้ยอาจจะมีการ rebound ทางเทคนิคนะครับ พอไปเปิดดูใน Time Frame เล็กเช่น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นสัญญาณ แม็ก ยกตัวเล็กๆ ตรงนี้นะครับ บอกให้รู้ว่าตรงนี้อาจจะมีการ rebound สั้นๆ เพราะชน Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน Time Frame ระยะ Day แต่สุดท้ายจะจะยังลงต่อนะครับ เป้าหมายการที่จะ rebound ขึ้นมาก็อาจจะติดที่ สามสิบแปดจุดสอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทิศทางเกิด New Low ลงไปนะครับ ดังนั้นอพอมาดูใน Time Frame ห้า นาทีก็จะเห็นเลยว่าเป็นคลื่น สาม นะครับ แนวต้านที่เราจะสามารถเปิดสัญญาณขายได้ ก็จะอยู่แถว หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสอง นะครับ แล้วสุดท้ายราคาก็จะลงมา New Low อีกทีนึง ในจังหวะที่ Stochastic ลงมาต่ำนะครับ ดังนั้นคู่เงินตัวนี้ถ้าเกิด rebound ขึ้นไปก็ Sto สูงก็หาเปิดออเดอร์ขายนะครับ แล้วเข้าไปซื้ออีกทีที่ราคา เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ยู เอส ดี แคด นะครับ ตอนนี้กำลังมาทดสอบ Fibo ห้าสิบ นะครับ มองภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นคลื่นสามลงมาปรับคลื่น C นะครับ คลื่น C ก็คือแนวรับที่แข็งแรงนะครับ จะอยู่ด้านล่าง คลื่น C ก็คือคลื่น สี่ นั่นเองนะครับ ราคานี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับ ส่วนราคาที่กำลังทดสอบตัวนี้มีโอกาสที่จะ rebound สั้นๆนะครับ ถ้าเกิดปรับลงมาด้านล่างเนี่ยหมายความว่าปรับลงเพื่อจะขึ้นต่อนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้มีโอกาส rebound สั้นเพราะว่าทดสอบ Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะ day เราก็ไปดู หนึ่ง ชั่วโมงว่ามีสัญญาณซื้อไหม จะเห็นว่า หนึ่ง ชั่วโมงนั้นมีโอกาสที่จะ rebound ได้นะครับ เพราะว่ามาทดสอบ low เดิม แล้วก็ แม็ก ยกตัว stochastic ต่ำแบบนี้นะครับ อพอเรามาดู time frame เล็กเรื่อยๆ ก็จะเห็นเลยว่ามีสัญญาณซื้อนะครับ แสดงว่าตอนนี้คู่เงินตัวเนี้ย ยู เอส ดี แคด เนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ทางเทคนิคนะครับ แต่จะเป็นการ rebound เพื่อจะลงต่อนะครับ อาจจะมาทดสอบ ยี่สิบสามจุดหก หรืออาจจะมา สามสิบแปดจุดสอง ระยะสั้นนี้อาจจะหาจังหวะซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันจันทร์เปิดตลาดลงมาแล้วเปิด gap ลงมานะครับ ก็จะเป็น gap ขึ้น ห้า ซึ่งจะเป็นจุดที่เราเข้าซื้อได้เหมือนกัน เพราะว่าตามทฤษฎีแล้ว gap ขึ้น ห้า จะมีโอกาสขึ้นไปถูกปิดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเปิดกระโดด gap ลงมา เราก็ไปดูที่ราคา หกสิบเอ็ดจุดแปด นี้ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะต้องเปิดออเดอร์ buy นั่นเองนะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ แนวต้านที่จะขึ้นไปทดสอบคือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เราอาจจะดัก short ตรงราคานี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดราคาลงมาหาแนวรับเส้นกลาง Bollinger Band ตรงนี้แล้วก็ Stochastic ต่ำแล้วก็หาจังหวะซื้อนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดออเดอร์อะไรเลยนะครับ เราก็รอ short กับรอซื้อได้นะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ทิศทางหลักยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ แม็ก อยู่เหนือศูนย์นะครับ Stochastic มีพื้นที่ในการวิ่ง ราคายืนเหนือเส้นกลาง Bollinger Band นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมองกันไปเนี่ย เราก็อาจจะหาเป้าหมายที่จะวิ่งระยะสั้นได้นะครับ จะเห็นว่าราคากำลังจะมาทดสอบที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับ ดังนั้น ตรงนี้ไม่ไม่ควรเปิดสัญญาณ short นะครับ หาจังหวะซื้อเหมือนกัน อ่าซื้อเมื่อย่อตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดมันโดดขึ้นไปหา เจ็ดสิบหกจุดสี่ หรือว่า เก้าสิบ ก่อนก็อาจจะเปิด short สั้นๆได้นะครับ แล้วมันก็จะพักตัวลง แต่การพักตัวลงก็จะเพื่อจะขึ้นต่อนั่นเองนะครับ เพราะดูจาก แม็ก ที่เหนือศูนย์นะครับ Stochastic เวลาที่ลงมานะครับ ราคาจะไม่ค่อยลง นั่นคือการบ่งบอกสัญญาณว่าเทรนขาขึ้นยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ เอ ยู ดี เอ็น แซด ดี ทิศทางตัวนี้เป็นทิศทางปรับฐานเพื่อจะลงนะครับ ในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมาทดสอบ หกสิบเอ็ดจุดแปด อีกครั้งนึงนะครับ หรือ เจ็ดสิบหกจุดสี่ แต่สุดท้ายแล้วจะเป็นแบบฐานแบบ A B แล้วก็ลงไปทำคลื่น C นั่นเองนะครับ อ่า คลื่น C ก็จะประมาณตรงนี้นะครับ หาจังหวะ short ได้นะครับ แถวด้านบน แต่ถ้าเกิดลงมาก่อนเนี่ยเราก็อาจจะหาจังหวะซื้อได้นะครับ เพราะว่าเป้าหมายด้านบนเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับ เราก็อาจจะหาจังหวะซื้อด้านนี้ แล้วค่อยมา take profit ตรงเส้นแนวต้าน trend line นะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะมามีโอกาสที่จะมาทดสอบ trend line ตรงนี้อยู่นะครับ พอเราทำ channel ก็จะได้แนวรับนะครับ ตรงราคานี้ ถ้าเกิดมัน break trend ขึ้นไป ก็อาจจะ short สั้นๆตรงที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับ short สั้นนะครับ ไม่สามารถถือยาวได้ เพราะว่าการ break trend นั้นมีโอกาสที่จะมาทดสอบ high เดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเราก็รอซื้อที่ทดสอบเทรนแนวรับตรงนี้ไปเลยจะปลอดภัยที่สุดนะครับ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับ จะเห็นว่า time frame ระยะ day เนี่ยเกิดภาวะที่เรียกว่าขายมากเกินไปนะครับ ราคาที่เกาะขอบล่าง Bollinger Band นะครับ แล้วก็มีซิกแซกตามลงมานะครับ ถามว่าลงได้อีกไหม ก็ลงได้นะครับ ภาพแบบนี้ก็มาทดสอบราคาด้านล่างคือ ศูนย์จุดเจ็ดแปดสองสาม ไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่ายังเป็นคลื่นสามอยู่นะครับ แต่มีโอกาส rebound เพราะว่า stochastic ต่ำนะครับ แต่การ rebound ก็จะไปได้ไม่ไกลนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า stochastic ขึ้นมาสูงแล้วเนี่ย ราคาผ่านติดแนวต้านตรงไหนนะครับ ดังนั้นตัวนี้ถ้าเกิด stochastic สูงเราก็เปิดสัญญาณขายนั่นเองนะครับ แล้วเราค่อยไปหาจังหวะซื้อคืนที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหนึ่งหก ซึ่งจะมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปสูงมากนะครับแนวที่จะเปิด short ได้นะครับ ก็จะอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหกเก้า กับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด สองแนวนี้นะครับ อ่าครับ สัปดาห์นี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรครับ สวัสดีครับ